เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันศุกร์ที่ 13 กันยายน 2024 หัวข้อ เลือกเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าดีกว่า ข้อพระคำหลัก 1 ยอห์น บทที่ 5 ข้อที่ 3 3 เพราะว่าความรักต่อพระเจ้าเป็นอย่างนี้ คือเมื่อเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ และพระบัญญัติของพระองค์นั้นไม่เป็นภาระหนักเกินไป อ่านพระคัมภีร์ ลูกา บทที่ 11 ข้อที่ 27 ถึง 28 27 ขณะที่พระองค์กำลังตรัสคำเหล่านั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางฝูงชนร้องทูลพระองค์ว่า ครรภ์ที่ให้กำเนิดท่านและเต้านมที่เลี้ยงท่านนั้นก็เป็นสุข 28 แต่พระองค์ตรัสว่า คนทั้งหลายที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าแล้วถือรักษาไว้ต่างหากที่เป็นสุข เนื้อหา เมื่อพระเจ้าประทานพระบัญญัติ หลายคนคิดว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์ของพระองค์เอง ในขณะที่พระบัญญัติทุกประการที่พระองค์ประทานนั้นเป็นประโยชน์ต่อเรา เมื่อท่านไม่เชื่อฟังพระเจ้า ท่านกำลังทำร้ายตัวเอง พระองค์ยังคงเป็นพระเจ้า ไม่ว่าท่านจะเชื่อฟังพระองค์หรือไม่ก็ตาม ผู้ที่เลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าคือผู้ที่สูญเสีย ไม่ใช่พระเจ้า เมื่อพระเจ้าขอให้อับราฮัมถวายลูกชายของเขาให้พระองค์ ไม่ใช่เพราะพระองค์ต้องการกินเด็กเป็นอาหาร แต่เป็นเพราะพระองค์ต้องการให้การเชื่อฟังของอับราฮัมเปิดประตูสู่พระพรที่ไม่อาจย้อนกลับได้สำหรับเขาและลูกหลานของเขา หากอับราฮัมไม่เชื่อฟัง เขาก็จะพลาดพระพรอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ เมื่อเอลีชาเป็นผู้เผยพระวจนะเป็นคนของพระเจ้าบอกให้นาอามานไปล้างตัวในแม่น้ำจอร์แดน ไม่ใช่เพราะเขาต้องการทำให้เขาอับอาย แต่เพราะเขาต้องการให้เขาหายจากโรคเรื้อน นาอามานเกือบจะไม่ได้รับการรักษาเพราะความเย่อหยิ่งของเขา หากเขาไม่ได้ไปล้างตัว เอลีชาก็จะไม่สูญเสียอะไรเลย แต่นาอามานคงตายเพราะโรคเรื้อน เมื่อพระเจ้าประทานคำสั่งสอนแก่ท่าน ไม่ว่าจะดูยากเพียงใด ท่านก็จะได้รับสิ่งที่มากกว่ามากจากการเชื่อฟังคำสั่งสอนนั้น พระเจ้าประทานของขวัญพิเศษแก่ผู้คนพร้อมเจตจำนงเสรีในการตัดสินใจเชื่อฟังหรือไม่เชื่อฟัง เจตจำนงเสรีนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เราพิเศษกว่าสิ่งสร้างอื่นๆของพระองค์ทั้งหมด ท่านสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเชื่อฟังหรือไม่เชื่อฟังพระองค์หากท่านต้องการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างไรก็ตาม พระองค์ต้องการให้ท่านเชื่อฟังพระองค์ด้วยเจตจำนงเสรีเพื่อพิสูจน์ว่าพระองค์ต้องการจะประทานพระพรใดๆให้กับท่าน หากท่านไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพระองค์ ท่านก็กำลังใช้เจตจำนงเสรีเลือกต่อต้านพระองค์ และนั่นจะทำให้ท่านไม่มีสิทธิ์ได้รับพระพรที่แนบมากับคำสั่งสอนนั้น เมื่อพระเจ้าส่งเอลียาไปหาหญิงม่ายแห่งเมืองซาเรฟัตเพื่อขออาหาร พระองค์บอกผ่านเอลียาแก่หญิงคนนั้นให้ให้มื้อสุดท้ายแก่เขา ไม่ใช่เอลียาที่ต้องการการอัศจรรย์ เพราะพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเขาด้วยวิธีเหนือธรรมชาติแม้แต่ให้อีกาคาบอาหารมาให้ก็เคยมาแล้ว พระเจ้าเลี้ยงดูเอลียาอย่างอัศจรรย์มาจนถึงเวลานั้นแล้ว ครั้งนี้พระเจ้าต้องการทดสอบหญิงม่ายเพื่อดูว่าเธอจะยอมใช้เจตจำนงเสรีของเธอเพื่อเลือกเพื่อตัวเธอเองหรือเพื่อพระองค์ เธอผ่านการทดสอบ และในทางกลับกัน แทนที่เธอจะอดตายพร้อมลูกชาย เธอมีอาหารมากเกินพอที่จะอยู่ได้ตลอดช่วงกันดารอาหาร นอกจากนี้ เมื่อลูกชายของเธอเสียชีวิตใน 1 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 17 ข้อที่ 17 ถึง 22 17 และต่อมาหลังจากนี้ บุตรชายของหญิงนั้นผู้เป็นเจ้าของบ้านก็ล้มป่วย และมีอาการสาหัสมาก จนไม่มีลมหายใจเหลืออยู่แล้ว 18 นางจึงกล่าวแก่เอลียาว่า โอ คนของพระเจ้า ดิฉันทำอะไรให้ท่าน ท่านจึงมาหาดิฉัน เพื่อฟื้นความผิดของดิฉัน และทำให้ลูกของดิฉันตาย 19 แต่ท่านพูดกับนางว่า เอาลูกของเธอมาให้ฉันเถิด ท่านก็นำเขาไปจากอ้อมอกของนาง อุ้มขึ้นไปที่ห้องชั้นบนที่ท่านพักอยู่ และวางเขาบนที่นอนของท่านเอง 20 และท่านร้องทูลพระยาเวห์ว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ทรงนำเหตุร้ายมาเหนือหญิงม่ายที่ข้าพระองค์อาศัยอยู่ด้วยทีเดียวหรือ โดยทรงประหารบุตรของนางเสีย 21 แล้วท่านก็เหยียดตัวลงทับเด็กนั้น3 ครั้ง และร้องทูลพระยาเวห์ว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอชีวิตของเด็กคนนี้มาเข้าในตัวเขาอีก 22 และพระยาเวห์ทรงฟังเสียงของเอลียา และชีวิตของเด็กนั้นมาเข้าในตัวเขาอีก และเขาก็มีชีวิตอีก เนื่องจากหญิงม่ายเชื่อฟังพระเจ้า เอลียาจึงอยู่ที่นั่นตลอดช่วงการกันดารอาหารเพื่อนำหญิงม่ายมีอาหารไม่ขาดพร้อมนำลูกชายเธอกลับคืนสู่ชีวิต ท่านที่รัก การเชื่อฟังพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านเสมอ ประเด็นสำคัญ อย่าพลาดโอกาสที่จะแสดงให้พระเจ้าเห็นว่าท่านมีเจตจำนงเสรีเลือกเชื่อฟังเพื่อพระองค์จะอวยพรท่าน